สวัสดีครับ พบกับพี่อาร์ตอีกหนึ่งครั้งนะครับ ที่ บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดนะครับ วันนี้มีรถนะครับ สุดยอดความนิยมนะครับ ของบริษัทเรารถรุ่นนี้ขายดีมากนะครับ ไม่พอขายนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะได้ชมคลิปรถหายากรถ ดีๆรถราคาถูกนะครับ โอเค เดี๋ยวมาชมกันเลยครับ ครับ คันแรกนะครับเป็น เชฟวี่นะครับเชฟโรเลตนะครับ Z71 นะครับขับ 2 ยกสูงนะครับ ยกสูงจากโรงงานนะครับ ซื้อรุ่นนี้ประหยัดยังไงนะครับ ราคานะครับ มือ 2 นะครับ ตัวยกสูงกับตัว standard ตัวเตี้ยธรรมดานะครับ ราคาไม่ต่างกันครับ ถ้าเป็นไปได้มีโอกาสได้เลือกตัวยกสูง Z71 ผมว่าคุ้มค่านะครับ โอเค คันนี้นะครับเป็นสีหายากนะครับ เป็นสี เทานะครับ metallic เทาเข้มนะครับ สวยมาก เป็นเครื่องยนต์นะครับ Duramax นะครับ 2,500 ซีซีนะครับ เป็น โฉมสุดท้ายนะครับที่ทำการตลาดนะครับของทางค่ายเชฟโรเลตนะครับ เป็นตาเหี่ยวนะครับ เป็นหน้าใหม่นะครับโฉมสุดท้ายที่ขายกันนะครับ คันนี้เป็นรถสภาพเกือบป้ายแดงนะครับ มาชมรอบๆคันกันนะครับ คันนี้มีริ้วรอยบ้างนะครับ นิดหน่อย มีรอยขนแมวรอยเช็ดบ้าง ขัดออกไหมขัดออกแน่นอนครับ อันนี้คือดูสดๆกับพี่อาร์ตเองเลยนะครับได้ดูสดๆเลยนะครับ ว่ารถคันนี้ยังไม่ผ่านการทำสีแน่นอนนะครับ ตรวจเช็คได้นะครับ มีร่องรอยให้ชม นะครับ ไม่ต้องทำสีนะครับ แค่ขัดก็จบแล้วนะครับคันนี้ คันนี้เป็นรถรอล้างนะครับ วันนี้มีโอกาสอยากให้ชมรถที่รอล้างรถที่เพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นะครับ4คันนี้ในวันนี้นะครับ เข้ามาเมื่อสักครู่ เดี๋ยวชมพร้อมกันนะครับ คันนี้เป็นรถมือหนึ่งนะครับ ออกเจ้าของคนเดียวนะครับ ออกป้ายแดงนะครับ เจ้าของคนเดียวอันดับหนึ่งนะครับลำดับที่หนึ่ง ครับคันนี้นะครับ ภายในนะครับ เหมือนรถใหม่เลยนะครับ เป็นรถปี 2018 นะครับ กระดาษห่อพลาสติกต่างๆ ยังไม่แกะนะครับ ยังไม่แกะนะครับ รถวิ่งมาแค่เพียง 36,000 กิโลนะครับ ใหม่มากนะครับ ใหม่มาก ตัวนี้มีออปชั่นต่างๆนะครับ ตามแบบฉบับของ Chevrolet นะครับ มี traction control นะครับ มีระบบขึ้นลงชันนะครับ มีระบบกันล้อสไลด์ อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ มาครบๆนะครับ ออปชั่นเยอะๆนะครับ ในรหัส 2.5 LT นะครับ แล้วก็มี book service มานะครับ คันนี้ออกจากอุดรนะครับ ป้ายแดงอุดรนะครับ เช็คประวัติได้นะครับ 36,000 กิโลเท่านั้นนะครับ คุ้มแน่นอน ได้รถเหมือนรถป้ายแดงนะครับ เพียงแต่ผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องนะครับ มาชมนะครับ ทางด้านห้องเครื่องนะครับ มาชมแบบสดๆนะครับกับพี่อาร์ตนะครับ ผู้บริหารแห่งบริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์มา warranty รถให้เลยนะครับ มา warranty รถเองนะครับ ไม่ต้องห่วง เราจำหน่ายเฉพาะรถสวยนะครับ ที่นี่จำหน่ายเฉพาะรถสวยเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องรถจะเคยเกิดอุบัติเหตุมาไหมเคยทำสีมาไหมนะครับ อย่างรถยนต์คันนี้นะครับ การันตีได้นะครับ ทุกตารางนิ้วไม่เคยทำสีมาแน่นอนครับ เพียงแต่มีร่องรอยนะครับ รอการปรับสภาพจากทางเรานะครับ บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะครับ หัวน็อตทุกตัวนะครับ ไม่เคยแกะนะครับ สเปคเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีริ้วรอยการแกะนะครับ จะมีบ้างนะครับ ก็เพียงแค่น็อตหนึ่งตัวนะครับ คือน็อตเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเท่านั้นนะครับ เพราะว่ารถคันนี้วิ่งมา 30,000 กิโลต้องมีการถอดน็อตตัวหนึ่งแน่นอนก็คือน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องถอดแน่นอนครับ โอเค เดิมๆนะครับ เดี๋ยวมาฟังราคากันนะครับคันนี้นะครับ ถ้าเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ราคาแน่นอนนะครับ 830,000 บาทแน่ๆนะครับ ถ้าเป็นป้ายแดงนะครับ วันนี้ญาติเสนอขายเพียงแค่นะครับคันนี้นะครับ ปี 2018 Chevrolet Z71 นะครับ เครื่อง 2,500 cc Duramax นะครับ ขายที่ 419,000 บาทนะครับ ชอบโปรไหนมีให้เลือกเยอะนะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องทำนะครับ สนใจอยากได้รถสอบถามเข้ามาเลยนะครับ งวดถูกๆ มีงวดผ่อนเริ่มต้นตั้งแต่ 5,000 กว่าบาทนะครับ มีโปรดีๆนะครับ อะไรยังไงต้องการสอบถามรายละเอียด ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ มาชมสีขาวกันนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ ใหม่ขึ้นมาอีก 1 ปีเชฟ COLORADO นะครับ Z71 ปี 2019 นะครับ เครื่อง Duramax นะครับ เป็นตัวขับ 2 ยกสูงนะครับ วันนี้ทั้ง 4 คัน ยกสูงทั้ง 4 คันนะครับ เป็น Z71 ทั้ง 4 คัน แล้วดูความสวยนะครับ คันนี้ออกป้ายแดงนะครับ ทะเบียนกรุงเทพมหานครนะครับ วิ่งมานิดเดียวนะครับเดี๋ยวชมรอบๆคันนะครับ ใหม่กิ๊กนะครับ สีเดิมทั้งคันกำลังทำการปรับสภาพนะครับคันนี้กำลังขัดสีนะครับล้างเพิ่งเสร็จ ย้ำว่านะครับที่นี่เป็นรถสีเดิมทั้งคันนะครับ สีเดิมยังไงนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูรถไม่เป็นนะครับ มีวิธีสังเกตนะครับ ก็คืออย่างนะครับโลโก้ซอกโลโก้พวกนี้ถ้าเป็นรถสีเดิมนะครับ จะมีคราบนะครับคราบนะครับข้างๆโลโก้พวกนี้สามารถดูได้เบื้องต้นนะครับ ว่าเป็นรถที่ไม่เคยผ่านการทำสีมานะครับโอเค เดี๋ยวดูรอบๆคันกันนะครับ อันนี้ยังเป็นสติกเกอร์เดิมนะครับ ที่ติดมาจากเจ้าของคนเดิมนะครับ ยังไม่ลอกนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ มีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับคันนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีรอยเลยนะครับ มีรอยนิดหน่อยนะครับ กระบะฝั่งนี้นะครับ นิดนึง นิดนึงโอเค เดี๋ยวไปชมภายในกันนะครับคันนี้นะครับ เป็นรถสไตล์มือสองสภาพป้ายแดงเช่นกันนะครับ มี book service ให้เรียบร้อยนะครับ มาครบๆเป็นจอ LED นะครับ แล้วก็รถคันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 40,000 กิโลนะครับ คันนี้มา 40,000 กิโล รถใหม่มากนะครับ ระบบนะครับออปชั่นต่างๆ เหมือนกันทุกคันนะครับ วันนี้ LT ล้วนๆนะครับ ทั้ง 4 คันนะครับไม่พูดยาวนะครับ เดี๋ยวชมห้องเครื่องกันดีกว่าครับ มาชมห้องเครื่องนะครับ ตามแบบฉบับของบริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะครับจำหน่ายเฉพาะรถสวยนะครับ สวยทุกคันแน่นอน สีเดิมนะครับ ไม่มีแกะนะครับ ห้องเครื่องไม่มีแกะนะครับน็อตเดิมทุกตัว ไม่เคยมีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ มีร่องรอยบ้างตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับ ย้ำว่านิดหน่อย ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ เราปรับสภาพให้ฟรีนะครับ ครับคันนี้นะครับถ้าเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ เช่นกันนะครับ 830,000 บาทนะครับ แน่นอนนะครับ ถ้าออกป้ายแดงนะครับ วันนี้นะครับ เราเสนอขายคันนี้นะครับ เชฟ COLORADO นะครับ Z71 ยกสูงนะครับ ปี 2019 วิ่ง 40,000 กิโล เราขายเพียงแค่ 429,000 บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวขอชมคันต่อไปเลยนะครับ ครับ มาชมคันนี้นะครับ คันที่ 3 นะครับ ปี 2019 นะครับ คันนี้เป็นสีดำเงา แวบดุดุเข้มๆนะครับ คันนี้ปี 2019 นะครับ ใหม่กิ๊กนะครับ เป็นตาใหม่ นี่นะครับ สภาพเรียวเรียวสดๆกันเลยนะครับ ยังไม่ล้างนะครับ ขอบอกนิดนึงนะครับ ยังไม่ล้างยังใหม่ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมรอบคันกันเลยครับ คันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับ วิ่งมานิดหน่อยนะครับ คันนี้นะครับ ออกป้ายแดงนะครับ ป้ายแดงจังหวัดเลยนะครับ ออกจากศูนย์พัฒนาชัยยนต์ออโต้กรุ๊ปนะครับ จังหวัดเลยนะครับ ออกป้ายแดงเจ้าของคนเดียวแน่นอน โอเค เป็นรถที่ไม่เคยทำสีนะครับ เดี๋ยวชมภายในห้องโดยสารกันก่อนนะครับ คันนี้นะครับ ภายในนะครับ คันนี้วิ่งมาเพียงแค่นะครับ 50,420 กิโลนะครับ รถเพิ่งรับมาสดๆนะครับ เมื่อเช้านี้นะครับ รอการปรับสภาพภายในออปชัน LT นะครับ มีระบบป้องกันล้อสไลด์ มี traction control นะครับ มีระบบอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายในเชฟโรเลตนะครับ ราคาคุ้มค่าแน่นอน เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันนะครับ เหมือนทุกคันนะครับ ตามแบบฉบับของศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะครับ รถทุกคันต้องไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีการแกะน็อตมานะครับ ชมกันสดๆ พร้อมกันกับพี่อาร์เลยนะครับ ว่าสวยแค่ไหนนะครับ นี่ยังไม่ล้างนะครับ เป็นรถที่ยังไม่ล้างนะครับมีฝุ่นบ้างนะครับ อันนี้เพื่อความสบายใจของลูกค้านะครับ ได้รับชมพร้อมกันกับพี่อาร์เลยนะครับ คันนี้ก็เพิ่งเดินมาชมเช่นกันนะครับ ได้ดูพร้อมๆกันเลยครับคันนี้นะครับ ราคานะครับก็ เท่ากันนะครับกับสีขาวนะครับเมื่อสักครู่ 429,000 รถจากป้ายแดงราคาหายไปเยอะมากนะครับสุดยอดความคุ้มค่านะครับสำหรับลูกค้าที่จะได้ใช้รถเชฟโรเลตนะครับราคาบอกว่าคุ้มค่ามากค่างวดไม่แพงนะครับมีหลายเงื่อนไขให้เลือกนะครับเริ่มผ่อนได้ตั้งแต่ 5,000 กว่าบาทนะครับมีหลายเงื่อนไขสนใจยังไงเดี๋ยว inbox เข้ามาคุยกันหรือโทรมาหาคุยกับพี่อาร์ตได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ชมคันสุดท้ายกันนะครับคันนี้พิเศษสุดนะครับคันนี้พิเศษสุดก็คือคันนี้ ใส่ล้อแม็กมาครับ ล้อแม็กมาอย่างสวยนะครับแม็กแต่งนะครับ ขอบ20นะครับเราหล่อกันเลยนะครับเป็นรถปี 2019 นะครับ 2019 นะครับ CHEVROLET COLORADO นะครับ LT Z71 ครับ2ยกสูงจากโรงงานครับสภาพค่อนข้างใหม่มากนะครับคันนี้ออกป้ายแดงนะครับป้ายแดงเจ้าของเดี่ยวเช่นกันนะครับวันนี้มีรถ CHEVROLET COLORADO Z71 LT สเปคเดียวกันนะครับทั้ง4คันนะครับมาให้ชมนะครับ คันนี้พิเศษกว่ายังไงก็คือมีล้อแม็กนะครับสีเดิมทั้งลำเช่นกันนะครับเดี๋ยวชมรอบตัวรถนิดนึงนะครับสีดำนะครับดุดุนะครับมา ลงตัวนะครับกับล้อแม็กนะครับขอบ20นะครับสวยงามลงตัวมากนะครับ สีดำไม่เคยทำสีนะครับมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะครับจากการใช้งานนะครับถ้า เอาพี่อาร์ตปรับสภาพให้ฟรีนะครับขัดสีให้ สวยงามเหมือนรถใหม่นะครับทำได้นะครับไม่ต้องห่วงแต่ตอนนี้เราชมสภาพที่เพิ่งเข้ามากันก่อนนะครับครับ รุ่นนี้นะครับนิดนึง พอดีเพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับพร้อมกันนี่แหละนะครับ ภายในนะครับเครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับบอกเลยว่า คุ้มมากนะครับได้ล้อแม็กแต่งนะครับได้เครื่องเสียง ชุดใหญ่อีกเป็นแสนนะครับ ของแถมนี่รวมมูลค่าแสนกว่าบาทอยู่แล้วครับล้อแม็กด้วยนะครับ แถมให้ฟรีๆนะครับแถมให้ฟรี คันนี้ option นะครับเป็น LT เหมือนกันกับ3คันที่ผ่านมานะครับ จอ LED นะครับมี option กันล้อสไลด์นะครับมี traction control นะครับ รถคันนี้วิ่งมา 93,000 กิโลนะครับวิ่งมาก็ถือว่านิดหน่อยนะครับ รถสวยสภาพป้ายแดงนะครับ แต่ผ่านการใช้งานมาบ้างแค่นั้นนะครับไม่เคยทำสีนะครับ เดี๋ยวชม ห้องเครื่องนะครับ ตามแบบฉบับของบริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะครับอย่างที่บอกนะครับทุกคันนะครับไม่มีการแกะน็อตไม่มีการทำสีมานะครับน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับไม่มีแกะหน้าแกะอะไรต่างๆไม่มีนะครับเป็นรถเดิม เพียงแต่ ผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วเท่านั้นนะครับ ลูกค้าได้รถสภาพป้ายแดงไปใช้นะครับ ในราคาที่ถูกกว่า 30-40% นะครับของราคารถนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ติดต่อสายตรงหาพี่อาร์ตได้นะครับ ผู้บริหารแห่งบริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดนะครับ มี 4 สาขานะครับ ลืมบอกไป สำนักงานใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับ แล้วก็สาขาในเมืองยโสธรนะครับ และสาขาศรีสะเกษนะครับ อยู่เส้น สะพานขาวนะครับ อยู่ตรงข้ามกับห้างโฮมวันขายวัสดุก่อสร้างนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสาขานะครับ สาขาน้องใหม่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอำเภอวารินนะครับ เส้นตลาดเจริญศรีเลยนะครับ ใกล้ๆกันนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดติดตามทาง YouTube Channel นะครับศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะครับ เพื่อที่จะได้รับชมรถสวยๆนะครับ ราคาถูกๆนะครับ หรือนะครับเข้าไปชมที่แฟนเพจนะครับ รถยนต์มือ2ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะครับครับ เอกสารออกง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ สนใจรถยนต์คันไหนนะครับ ติดต่อเข้ามาหาพี่อาร์ตได้เลยนะครับ พร้อมที่จะตอบทุกคำถามนะครับ ให้ลูกค้าที่สนใจอยากมีรถนะครับ ถ้าเครดิตดีไม่ต้องดาวน์ก็ได้ครับ ไม่ต้องค้ำยังได้เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับพี่อาร์ตก็ขอยุติการรีวิวรถยนต์ Chevrolet นะครับ Colorado Z71 นะครับขับ 2 ยกสูงนะครับ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีทั้ง 4 คันนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันด้วยนะคะ